ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ อ่าผมมาอยู่ที่นะครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ อ่าเป็น อ่าวัดนะครับสมาน รัตนารามนะครับ วันนี้ เป็นวันที่ที่ห้านะครับ ที่มาอยู่ต่างจังหวัดนะครับ วันนี้ก็ได้มา มีโอกาสมาได้ทำบุญนะครับ นะครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวจะดูไปเรื่อยๆนะ นี่นะครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่ห้า วันที่ห้าเนาะ วันที่ห้าเนาะวันนี้
ลืมวัน
อ่าวันนี้วันที่ห้าพฤษภานะครับ นี่นะครับ อ่าคน ที่วันหยุดนะครับ วันหยุดก็จะได้มานะมีวัดนี้นะครับ อ่าวันนี้เมื่อวาน อยู่ที่วัดจุกกระ จุกกระเชอ นะครับ จุกกระเชอ
บนใครนอนล่าง
นะครับ วันนี้ก็มาอยู่อีกวันนะครับแดดร้อนมากนะครับวันนี้ ไม่ต่างอะไรจากกำแพงเพชรนะครับ นี่นี่ครับพญานาคนะครับ นี่ก็เห็นนะครับ เนี่ย พญานาคนะครับ สวยงามมากนะครับ วัดสมานวัดสมานนะครับ ที่ผมเคยเคยมานะเคยมา เคยมาก่อนก่อนโน้นนะตอนยัง ยังกระแสไม่ดังนะมาทัวร์นะครับ มาทัวร์
เห็นเสียง
คือมาเที่ยวนะครับ นี่นะครับเคยมาอยู่นะครับ
เอาเราต้องซูม
วันนี้ก็
ถอยหลังเออให้เห็นเสียงพญานาค
คนเริ่มหลั่งไหลมาเยอะเลยนะครับ เริ่มหลั่งไหลมาเยอะมากนะครับวันนี้
จะได้เห็นเสียงพญานาค
เดี๋ยวเรามาดู บรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศเรื่อยๆเนี่ย นี่นะครับ
เดี๋ยวพี่หันไปเฟรมนี้หน่อยจะได้เห็นพระพิฆเนศ
โอ้นี่ครับมีถ่ายรูปด้วยนะครับ
ด้วย
นะครับ ทำบุญนะนี่ถ่ายรูปกับพญานาคนะนี่ครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ อ่าอันนี้ก็ติดแม่น้ำ น่าจะเป็นแม่น้ำนะบางปะกงนะครับอันเนี้ย อันนี้ครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ย
ชี้ไปทางนู้นเลยพี่องค์ใหญ่นี่ครับพระพิฆเนศองค์ใหญ่
เอ่อ พระโอนะครับ
ปางเสวยสุข
เอ่อเป็นเจ้าแม่กวนอิมนี่ครับ นี่ครับเป็นอ่า อันนี้ใหญ่มากนะครับอันนี้ใหญ่มากนะ นี่ครับ ช้าๆ <laughs> เนี่ย อันนี้นี่ครับ ที่เป็นเอกลักษณ์ของ อ่าวัดสมานนี่ครับใหญ่ใหญ่มากๆนะใหญ่ที่สุดนะแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์ด้วยครับใครมาขอพรนะครับ อ่าได้หมดนะครับขอพรนะครับ แล้วก็ทำบุญเพื่อเสริมบารมีนะครับได้หมดนะครับวัดสมานนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่
ไม่เห็นเต็มองค์เนาะ
ตรงนี้นะครับวันนี้
ต้องซูมขึ้นไปแป๊บ
ก็ สี่วันเต็มๆนะวันนี้ก็
แล้วค่อยลงมางั้นไม่เห็นเห็นหน้าแต่ป้า
จาก นะครับช่องนะครับ
เออขึ้นไปหน่อยเออให้เห็นแป๊บนึงแล้วค่อยมาป้าเออ
ช่องเสี่ยชัชสายเปย์นะครับวงเล็บธนสิทธิ์นะครับ ช่อง YouTube นะเสี่ยชัชสายเปย์วงเล็บธนสิทธิ์ด้วยนะครับแล้วก็ใน Facebook นะครับ ติดตามเสี่ยชัชได้นะครับทุกระยะทุกระยะนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี แล้วก็ พี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้ก็เดี๋ยว เรา มา
เดี๋ยววันนี้เราจะมีวัตถุมงคลในช่วงไลฟ์สด
อ่าจะมีวัตถุมงคลในช่วงไลฟ์สดเฉพาะ
เฉพาะเอฟซีเสี่ยชัช
เอฟ ซี เสี่ยชัชนะครับ
เดี๋ยวติดตาม
ติดตามด้วยนะครับ
เดิน
อ่าเดี๋ยวเรา
ไปดูตรงนู้น
ครับวันนี้ก็ตื่นเต้นหน่อยตื่นเต้นหน่อยครับ
อ่าเนี่ย กระซิบหนูข่อให้ช่อง YouTube ใหม่ปิดหูอ่ะกระซิบเลยค่ะ
อาอันนี้กระซิบหนูนะครับ อันนี้กระซิบอ่าเดี๋ยวกระซิบที่หูนะครับ
อ่า
อ่าเดี๋ยวกระซิบนะครับ
อ่าช่องพี่พูดเลยขอให้ช่องดังช่องใหม่
นี่ก็กระซิบแล้วนะครับ กระซิบที่หูนะครับ อันนี้
ลองท้องก่อน ช่วงที่แม่กำลังถ่าย
อ่า กระซิบที่หูแล้วก็นะครับจะมีนู่นนะมีหลายที่นะ อันนี้เดี๋ยว
บอกกระซิบแล้วจะได้
อ่าเดี๋ยวก็มาทำบุญนะครับทำบุญเดี๋ยวต้อง อ่าตรงตรงจุดแรก
ค่ะเดี๋ยวเราไป
แลกตังค์ตรงไหนข้างใน
ค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อ
จุดแลกตังค์ข้างในเดี๋ยวไปต่อนะครับ นี่นะครับ
ไปต่อพระพรหม
ครับเดี๋ยวไปต่อที่นู่นนะพระพรหมนะครับพระพรหม พระพรหมเรียกพระพรหม อ่าสิบสี่สี่หน้านะครับ
สีหน้า
พรหมสี่หน้านะครับสิบมือนะครับ
ที่เดินไปเลย
อ่ามาดูตรงนี้นะครับ
ไปเลย
ครับนี่โอ้โหเนี่ย เดินไปข้างหน้า นี่นะฮะ โอ้โหมีนะครับตื่นตาตื่นใจมากนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวพระพรหมสี่หน้านะครับ องค์ใหญ่ที่สุดนะครับ ในประเทศไทยนะครับ โอ้นู่นนะ
เนี่ยที่ถ่ายไว้ถ่ายคู่เออ
นี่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  นะ เนี่ย นะครับเป็นพวกอะไหล่ทุกอย่างนะครับนี่นะ เหล็กทั้งนั้นนะเหล็กทั้งนั้นนะเอามา
แก้วที่กับมือ มือนั่น มันเนี่ยแล้วก็ของกินอีกน้อง
ทำเป็น ยนต์ได้หมดแล้วนี่เนี่ย
ลองท้องเลยลูก
เป็นหุ่นยนต์นะครับสวยงามมากครับ นี่น้ำหนักน่าจะ เป็น เป็นตันๆนะดูแล้วเป็นตันนะตันเป็นตันแน่นอนนะ นี่เหล็กทั้งนั้นนะครับเหล็กทั้งนั้นนะ อ่า
อ่าที่เอามือไปลูบให้ดัง
เดี๋ยว อ่าอันนี้ เป็นระฆังนะระฆังใหญ่มากนะครับ
อ่าลูบเลย
อ่ารูประฆังครับ อ่าอันนี้เหล็กแหวนด้วยนะ อ่า ผมจะไม่รอให้ให้เสียงดังแล้ว เขาตีใช่ไหม
อ่าแล้วเลยเคาะเคาะเลย
อันนี้เคาะเลยนะครับ
ครับสามทีเลย
นะ
ให้ลูกให้ เอฟ ซี เรากิจการรุ่งเรืองด้วย
ครับ ขอให้ เอฟ ซี นะครับทุกท่านนะที่ดูอยู่นี่ครับให้กิจการรุ่งเรืองนะครับ
ร่ำรวย
เอ่อร่ำรวยร่ำรวยอ่า หมดหนี้หมดสินเลยนะครับ ครับ อ่ะ อยากเข้าไปข้างในแล้วครับมีสวยงามมากนะมีสวยมากจริงนะ โอ
เนี่ยแวะแวะแม่มีแวะแวะแม่มณีก่อน
้นู่น เอ่อ
นี่แม่มณี
อ๋ออันนี้
เนี่ยเนี่ยอ่าเมื่อวานเราได้โชคแล้ววันนี้เรามาเบิกเงินกับแม่มณีกันหน่อยครับ
โอ้ โอ้ที่เมลดีนะครับ
แม่มณีนะครับเห็นมัน
นี่ นี่ครับ
นี่นี่แม่มณีครับนี่ไง
โอ
อ่าบอกแม่มณีเมื่อวานได้โชคแล้ว
้ โอ้มันมีเมื่อวานโชคแล้ว
เบิกถุงเงินถุงทองใน เอฟ ซี ผมด้วย
สวัสดีครับผมครับ นี่นะครับ <laughs> อันนี้ใหญ่มากนะครับ ใหญ่มากจริงๆนะครับโอ้โหตื่นตาตื่นใจนะครับพูดอะไรไม่ค่อยออกนะดูครับเอาเรามาดูเรื่อยๆนะครับเพื่อทำเวลานะครับทำเวลา
สวยมากเลย
อันนี้น่าจะเป็นนะ อ่างูครับ อ่างูพญานาคครับงูพญานาคนะครับใหญ่มากนะครับ นี่ฮะ โอ้โห
ที่เดินมา
อลังการ
ให้เห็นพญานาคเออนี่อ่า
นะครับ อลังการมากเลยครับดู ครับ
โอ้สวยสวย
อ่ามีน้ำตกนะครับสวยมากเลยครับสวยงามมาก อ่าเราจะไปตรงนู้นอีกเนาะเดี๋ยวไปตรงนี้อีกครับ โอ้โหชักร้อนแล้วร้อนแล้ว โอ้โห วันนี้มีโอกาสได้มา ทำบุญนะครับ อ่า จะต้องนะครับให้ เอฟ ซี นี่นะครับ
หมูทอดไหมจ๊ะ
ให้ได้บุญด้วยนะครับวันนี้นึกถึงเอฟ
อ่าแวะไหว้ปู่กันหน่อย
ซี แล้วเอาเดี๋ยวขออนุญาตนะ
ยกมือไหว้ตรงนี้เลยค่ะ
ขออนุญาตที่อ่าไม่ต้องถอดรองเท้านะครับ อ๋ออันนี้คือ อ่าปู่ฤาษีนาร อดนะครับ นะครับก็เดี๋ยว เดี๋ยวเราให้จบก่อนแล้วก็ดูให้สุดก่อนแล้วก็ อ่าเราก็มาทำบุญนะครับมาทำทำบุญแล้วครับวันนี้ก็ ของกินก็เยอะมากนะครับของกินเยอะมากนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะเราจะเดิน นะ
พระพรหมพระพรหม้
โอ
ดูพระพรหมเดี๋ยวเราจะไปดูพระพรหม
นุ่นพระพรหม อ่าเดี๋ยวดูพระพรหมนะองค์ใหญ่ที่สุดนะครับในประเทศไทยเลยนะครับ
เดี๋ยวไปจบที่พระพรหม
ครับเดี๋ยวไปจบที่พระพรหมนะครับ นี่นะ คนมากมายนะครับ อาจจะมี เอฟ ซี อยู่ในนี้นะครับเขามองมองแล้วนะครับว่าเฮ้ยเสี่ยชัชเสี่ยชัชมีคนกระซิบกันนะครับวันนี้ไม่ได้มาบ่อยครั้งนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้มานะครับ เที่ยวมาหลายวันแล้วเดี๋ยวก็กลับกำแพงนะ นี่ครับ ครับเดี๋ยวเรา จะพาไปดูนะครับเจ้าแม่กวนอิมนะครับจะจบที่พระพรหมสี่หน้านะครับวันนี้มาดูเจ้าแม่กวนอิมนะครับองค์ที่ใหญ่ที่สุดเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปกราบเจ้าแม่กวนอิมเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรากราบตรงนี้เนี่ยค่ะ นู่นนะครับเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ครับ เจ้าแม่กวนอิมที่ใหญ่ที่สุดเลยนะครับวันนี้วัดสมานนะครับอย่าลืมนะครับอยู่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ วันนี้ อ่ะเดี๋ยวเราปิดท้ายด้วยพระพรหมสี่หน้านะครับ นู่นนะครับ พระพรหมสี่หน้าสุดยอดมากเลยครับผม
Rồi này thế mà là bên trong nhà.
ครับนู่นนะ นู่นนู่นนะ ครับ ใครที่ อ่ามาฉะเชิงเทรานะครับอย่าลืมนะ อ่าทำบุญให้ทุกวัดนะครับ เป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ นู่นนะครับ โอ้ อลังการเลยนะครับ ครับวันนี้ก็นะครับ เดี๋ยว จะไปทำบุญต่อนะครับ อันนี้ ก็จบคลิปแค่นี้นะครับติดตามใน YouTube นะครับ เสี่ยชัชสายเปย์วงเล็บด้วยธนสิทธิ์สุเกตนะครับครับสวัสดีครับคลิปนี้นะครับ